สวัสดีครับ ก็วันนี้มาคุยเรื่อง ปากกาสานฝันเนาะ ก็ปัญหามันก็คือ จำนวนคลิก กับจำนวนปากกา ไม่ใช่จำนวนปากกา ขนาดของปากกา ความเข้มข้น มันก็จะมีผลแตกต่างกันเนาะ ใครที่ จะใช้ยังไงใช้เท่าไหร่เนี่ย มาดูกันว่า คุณได้รับ ปริมาณที่ถูกต้อง คุ้มค่าหรือเปล่า อธิบายง่ายๆคือ beginner มันจะมี 2 ด้าม ที่ตรงโดสคือ 2.5 ปากกา อันเนี้ยคือสีของด้ามนะไม่เกี่ยวสีม่วงเนี่ยมันสีของบริษัทเขา ปากกาจะรู้ได้ยังไงคือนี่เลยดูตรงนี้ ถ้าเป็นสี ดำแบบนี้ คือ 2.5 ไม่ต้องคิดอะไร หมุนไปที่เลข 1 หมุนตัวนี้ไปที่เลข 1 เท่ากับ 60 คลิก จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ มันเป็นตัวเลขสากลของ ปากกาตัวนี้ เขาคำนวณมาแล้วว่าไอ้60 คลิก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 เนี่ย มันจะเท่ากับ ปากกาขนาด 2.5 ที่หมุนไป 60 แล้วมันจะออกมาที่ 2.5 ตรง เก็ตนะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณถือปากกาด้านนี้ คุณก็ใช้ไปวิที่ 1 60 วิที่ 2 60 วิที่ 3 60 จบ ปากกาเหลือปลายหลอดแล้วแต่คุณจะไปทำอะไร ต่อมา ถ้าเป็นปากกาขนาด 5 ที่ทุกคนเริ่ม เข้าใจตัวนี้ เพราะเอาขนาดนี้มา มันจะได้ เพิ่มโดสได้ เวลาเราใช้ 2.5 แล้วไม่ทันใจเราก็เพิ่มโดสมา เพราะมันเป็นความเข้มข้นข้างในที่ สามารถดันไปได้ถึง 5 ขนาด 5 ถูกต้องไหม ทีเนี้ย เมื่อเราเป็น beginner เราไม่ได้ใช้ขนาด 5 ทันที อธิบายแบบนี้ คุณต้องมาเริ่มที่ beginner คือ 2.5 ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ปากกาตัวเนี้ย เขาก็เลยให้ตารางนี้มาไง ถ้าคุณซื้อขนาดนี้มา หรือเข้าไปพบหมออะไรก็ตาม คุณไม่สามารถใช้ตัวนี้ได้ ถ้าใช้ได้คุณก็ยอมรับการเอฟเฟกต์ไป อาจจะแบบผะอืดผะอม อาจจะนู่นนี่นั่น เพราะ มันไม่ใช่โดสเริ่มต้น มันเป็นโดสที่ขนาดที่ 2 ถูกไหม นี่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าไอเนี่ยปากกาตัวเนี้ยที่ฉันถือเนี่ย 5 mg ถ้าคุณอยากเริ่มต้นนะ คุณเริ่มที่ 30 คลิก แล้วคุณจะได้ปริมาณเท่าไหร่ 2.5 เก็ตป่ะ นี่เลยปากกาตัวนี้มีแค่ 2 ขนาดเนี่ย 60 คือขนาด 5 ถ้าคุณจะใช้ โดสเริ่มต้นที่ 2.5 คุณต้องได้รับปริมาณ 30 คลิก จบ 30 คลิกทำไงก็จะนับไป อันนี้มันใช้หมดไปแล้วมันก็ไม่ได้ยินช่วงแรก เขาก็จะนับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สมมุติว่า 30 สมมุติว่า 30เนี่ยมันจะไม่มีบอกว่า 0.5 เห็นไหม มันจะไม่มีบอก มันจะมีบอกที่เลข 1 เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกให้นับคลิกก็คือสมมุติเลข 1 ประมาณนี้ เห็นไหมคุณออกมันออกมา 3 เกลียวเลยเห็นไหม ทีเนี้ยถ้าคุณจะเอา 30 คลิก มันก็จะออกมาแค่ครึ่งเกลียว ครึ่งเกลียว ที่มันไม่ได้บอก 0.5 เนี่ยมันเป็นช่องโหว่ คุณต้องรู้เอาเองเลยว่าถ้าคุณถือปากกาขนาด 5 คุณต้องมาฟังเองเลยว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30 แล้วคุณถึงจะได้รับ 2.5 เต็ม เก็ตไหม เอาแค่นี้ก่อนคลิปนี้